โรงเรียนปงยางคกทิพช้างอนุสรณ์ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลปงยางคก อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง ก่อตั้งเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โรงเรียนมีเนื้อที่ทั้งหมด สิบสี่ ไร่ เก้าสิบสาม ตารางวา ปัจจุบันมีนายสันติพงษ์ชุ่มเชย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนปงยางคกทิพช้างอนุสรณ์ เปิดทำการสอน สาม ระดับ ได้แก่ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบแปด คน มีการแบ่งโครงสร้างการบริหารออกเป็น สี่ ด้าน งานด้านวิชาการ งานด้านงบประมาณ งานด้านบุคลากร งานด้านบริหารทั่วไป วิสัยทัศน์ โรงเรียนคุณภาพของชุมชน ครองตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้คู่คุณธรรม เห็นคุณค่าของความเป็นไทย มีความปลอดภัยในชีวิต ภายใต้การบริหารจัดการของหลักธรรมาภิบาล คำขวัญ สุขภาพดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม อัตลักษณ์ พอเพียง มีจิตอาสา เอกลักษณ์ โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น โรงเรียนปงยางคกทิพช้างอนุสรณ์ มีการบริหารจัดการศึกษาแบบบูรณาการ โดยยึดหลักการพัฒนาคุณภาพ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และยึดหลักการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management หรือ เอส บี เอ็ม ภายใต้หลักธรรมาภิบาล และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โรงเรียนปงยางคกทิพช้างอนุสรณ์ใช้นวัตกรรมการบริหารรูปแบบบ้านคกโมเดล เป็นนกลไกในการควบคุมคุณภาพให้เกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพ ในการจัดการเรียนการสอน หรือกิจกรรมที่กำหนดไว้ โดยได้กำหนดทิศทางการพัฒนาการศึกษาที่ชัดเจน มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และกลยุทธ์ของโรงเรียน เพื่อการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ สามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการดำเนินการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในด้านการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของมนุษย์และของชาติ เพื่อให้ผู้เรียนได้มีโอกาสได้รับการพัฒนาสอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ ได้รับการบริการด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีคุณภาพและเหมาะสมตรงตามความต้องการ ผลงานของโรงเรียนปงยางคกทิพช้างอนุสรณ์ในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา จากความร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจของครูและบุคลากรภายในโรงเรียน ความรักความผูกพันของชุมชน โรงเรียนปงยางคกทิพช้างอนุสรณ์จึงเป็นสถาบันที่มีคุณภาพ สง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน และจะเป็นสถาบันการศึกษาที่มุ่งมั่น สร้างผู้เรียนให้มีคุณภาพ เป็นพลเมืองดี มีจิตอาสาสู่ชุมชน และสังคมตลอดไป